สวัสดีค่ะนักศึกษามาทำน้องเน่าบทที่ 8 กันเลยนะคะ คราวนี้ก็จะเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยนะคะ ในหัวข้อที่ 12 น้องเน่า 1 จะอยู่ในหน้า 14 น้องเน่า 2 จะอยู่ในหน้า 11 นะคะ เป็นข้อที่ 12 เหมือนกันนะคะ ทีนี้นะคะ อาจารย์อยากจะให้คุณดูนิดนึงนะคะว่าเครื่องมือนะคะ มันมาจากตัวแปรต้นและตัวแปรตามนะคะ ตัวแปรต้นนะคะ วิธีการสอนแบบ format ดังนั้นสิ่งที่คุณจะต้องทำออกมานั่นก็คือแผนจัดการเรียนการสอนโดยใช้วิธีการสอนแบบ format ตัวแปรตามมี 2 ตัวนะคะ นั่นก็คือผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ซึ่ง เราก็จะใช้เป็นแบบทดสอบความสามารถในการเขียนประโยคนะคะ ก็จะเป็น แบบประเมินความสามารถในการเขียนประโยคนะคะ โดยที่ถ้าเป็นแบบฝึกปฏิบัติการที่ 1 หรือว่าน้องเน่า1เนี่ย เครื่องมือก็จะเป็น 3 อันนี้นะคะ โดยที่แผนการจัดการเรียนการสอนเนี่ย อย่าลืมนะว่า format จะต้องเป็นเนื้อเรื่องโครงสร้างไวยากรณ์นะคะ ผลสัมฤทธิ์นะคะ ก็จะต้องเป็นเนื้อเรื่องของโครงสร้างไวยากรณ์ ความสามารถในการเขียนประโยคก็จะเป็นโครงสร้างไวยากรณ์เหมือนกันนะคะ อันนี้พอเป็นน้องเน่า2นะคะ พอเป็นแบบฝึกทักษะปุ๊บมันก็จะต้องมีแผนการจัดการเรียนการสอนเหมือนกันนะคะ เพราะว่าแบบฝึกทักษะก็จะมีขั้นตอนการสอนเหมือนกันนะคะ อันที่2ก็คือผลสัมฤทธิ์แล้วก็ความสามารถก็จะมีแบบทดสอบแล้วก็แบบประเมินความสามารถนะคะ โดยที่สิ่งที่ อาจารย์ไม่อยากให้คุณลืมนั่นก็คือแผนการจัดการเรียนการสอนนะคะ จะต้องมีอยู่ 8 ขั้นตามนิยามศัพท์เฉพาะที่คุณเคยเขียนนะคะ ดังนั้นนะคะใน Google Form นะคะ ถ้าคุณใช้วิธีการสอนแบบจิ๊กซอว์นะคะ ขั้นตอนการสอนก็จะต้องเป็นแบบจิ๊กซอว์ นะคะ ถ้าใช้วิธีการสอนแบบร่วมมือนะคะ ขั้นตอนการสอนก็จะต้องเป็นแบบร่วมมือนะคะ แผนการสอนของคุณจะต้องเขียนขั้นตอนการสอนนะคะ ตามนิยามศัพท์เฉพาะ นะคะ และทีนี้อาจารย์จะให้ดูอีกทีหนึ่งที่เห็นที่ขีดสีส้มเนาะ อาจารย์ขีดแบบทดสอบว่าผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนภาษาอังกฤษ ซึ่งคุณเคยเขียนไปแล้วนะคะ ในนิยามศัพท์ นะคะ เห็นไหมที่อาจารย์ขีดเส้นใต้เอาไว้นะคะ ใช้แบบประเมินความสามารถในการเขียนประโยค นะคะ ทีนี้เรามาดู ข้อ 12 ในน้องเน่านะคะ เราก็จะเขียนว่าสีฟ้าเนี่ยก็จะเป็นประโยคที่อาจารย์แบงค์เอาไว้นะคะ ส่วนสีแดงอันนี้คือสิ่งที่คุณจะต้องเปลี่ยนนะคะ 1 เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยครั้งนี้จะประกอบด้วย 1.1 แผนการจัดการเรียนรู้โดยใช้วิธีการสอนแบบ format เห็นไหมจากที่อยู่ในอัญประกาศนะคะ อาจารย์แทนที่ด้วยคำว่า format 1.2 ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาภาษาอังกฤษนะคะ เป็นแบบ ทดสอบแบบเลือกตอบแบบ 4 ตัวเลือกนะคะจำนวน 10 ข้อนะคะ ข้อ 3 ค่ะ แบบประเมินความสามารถในการเขียนประโยคนะคะ ที่เป็นแบบทดสอบแบบอัตนัยจำนวน 2 ข้อ นะคะ อันนี้สิ่งที่อาจารย์ได้เซตเอาไว้ ซึ่ง อัตปรนัย 10 ข้อ แล้วก็อัตนัย 2 ข้อเนี่ย จะนำไปสู่บทที่ 4 ในน้องเน่าต่อไปนะคะ ดังนั้นก็เลยเป็นข้อสอบเป็นจำนวนนี้ก่อนนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะต้องเขียนลงไปน้องเน่า 1 นะคะ ส่วนน้องเน่า 2 คุณก็จะต้องเปลี่ยน format เป็นแบบฝึกทักษะ นอกนั้นก็จะเหมือนกันนะคะ เห็นไหม ถ้าเป็นน้องเน่า 1 นะคะ จะมีเครื่องมืออยู่ 3 นะคะ ตามตัวแปรต้นแล้วก็ตัวแปรตาม เห็นไหม น้องเน่า 2 ก็เหมือนกันนะคะ มีแผน ของตัวแปรต้น แล้วก็มีแบบทดสอบ แล้วก็แบบประเมินของตัวแปรตามนะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้จะเข้ากันกับนิยามศัพท์เฉพาะ นะคะ เห็นไหมนิยามศัพท์เฉพาะ นะคะ โอเคค่ะ กลับไปทำน้องเน่า 2 ด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็ อย่าลืมนะคะ ไปทำแบบฝึกหัดที่เป็น Google Form ของตัวเองด้วยนะคะ